สวัสดีครับ มายามกับดักหนูครับ ดักหนูไว้เมื่อวานห้าหลังเนาะ หมานไหม ลุ้นกัน เอ้ย อย่าตัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหน โอ้โห ไม่ได้เลย เนี่ย เหยื่อขี้ใต้ ไปเลย เหยื่อขี้ใต้ ปลา หลังนี้เหรอ โอ้โห ดีด หาย หายเลย ดึงไปทางไหน จะได้ไหม ลุ้นมัน ลุ้นกัน โอ้ ดีดแต่ไม่ได้ครับเนี่ย ไหน ทำไมไม่อยู่ ไหนขนมัน โอ้ ดีดแต่ไม่อยู่ครับเนี่ย โอ้ หลังที่สอง จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไม่รู้ ดีดไม่อยู่ ไม่รู้อะไรผ่าน เริ่มมีหมอกค้าง น้ำค้างแล้วครับเนี่ย เริ่มมีน้ำหมอกแล้ว FC ทุกคนนี่ วิ่งมาตามถนนมองไม่เห็นทางเลย น้ำค้างลงแล้ว มีน้ำหมอกแล้วนี่ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เปียกเลย ลุ้นกันลุ้นกัน มันจะหมานไหม โอ้โห หลังนี้ก็ดีดเหมือนกัน หาย ไหน นู่นดึงไปถึงนู้นเลย FC ทุกคน ดึงไปถึงนู้นเลย กับดักเราตึงเลยนู่น โอ้ถึงริมน้ำเลย เป็นยังไงอะไรติด ลุ้นกันอึ๊บโอ้ จะเป็นหนูหรือจะเป็นงู โอ้โหใหญ่ใหญ่ โอ้โห ใหญ่ครับ FC ทุกคนใหญ่ โอ้โห super big เลยอย่างนี้แหละผลการ กับดัก ดีดแล้วไม่ อยู่ นู่นตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวจะแก้มือใหม่ตรงนั้นอ่ะหมานมาแล้วครับ FC ทุกคน ดึงไปถึงนู่น ถ่ายใกล้ได้ไหมนาย ถ่ายใกล้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้ดูเนาะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้ โอ้ super big เลยนี่ FC ทุกคน ชอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เด็ดจริงๆเนาะ เหยื่อขี้ใต้ยังอยู่อยู่ ยังอยู่ยังอยู่นี่ตรงนี้ลังหนึ่ง ลุ้นกันอีกครับ โอ้หลังนี้ โอ้ยังอยู่ ไม่ดีดไม่ดีด อ้าวติดหลังนั้น มันอยู่ใกล้กันไงเนาะ หนูมันมีหลายตัวอยู่แต่มัน ยากที่จะผ่านทาง เป็นบางวันที่จะผ่าน ตามทุ่งนามีแต่น้ำ หลุด มีแต่น้ำ สี่หลังแล้วเหลือหลังสุดท้ายครับ มาลุ้นกันหลังสุดท้าย เสียดายหลังนั้นมันดีด ดีดแล้วไม่อยู่ ตรงนี้เรา ใช่ไหม มาลุ้นกัน หายอีกแล้วครับกับดักหายอีกแล้ว ไหนดึงไปทางไหน โอ้ฟาวอีกแล้วครับ FC ทุกคนเนี่ย ฟาวอีกแล้ว มันดีดแต่ไม่อยู่ เนี่ย มันดีด ไม่ทัน เอาพวกอันนี้ครับ พวกหนูพุกตัวใหญ่มันดีดไม่ทันเนาะ กับดักเรามันนานแล้ว สงสัยว่าจังหวะเนาะ กับดักวงเดือนเรา วงเดือนเล็กเนาะ ขนาด พอเหมาะไม่ใช่วงเดือนใหญ่ มันติดได้ทุกรุ่นแหละ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน5หลังครบแล้ว ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาไป ทำเมนูเด็ดครับ แซ่บๆครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตไป ใส่มองดักตะข่ายโอ้ยามมอง ยามตะข่ายของเรา เนี่ย ในบ่อนี้ครับติดตามชมคลิป ใส่มองดักตะข่ายด้วยนะครับสวัสดีครับ ไป พุกไซส์ใหญ่ ไม่น่ามันถึงหลุดมันดีดเฝ้าหลังหนึ่ง ดีดแล้วมันไม่อยู่เนาะ เหยื่อขี้ใต้ ขี้ใต้นิ่ม หนูพุกตัวหนึ่งตัวใหญ่ ใส่หมาน ใส่มองก็ไม่ได้ครับใส่มองก็ได้ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวสองตัวเนี่ย ใส่มองก็ได้แค่นั้นนี้แหละครับ เดี๋ยวจะทำการถอนขนหนูครับ นี่ก็ถอนขนแล้วก็ เอามาย่างแล้วครับ อันนี้เป็นตัว อันนี้ก็หัวหางตับ เครื่องใน หัวหางตับขา เครื่องในเอาทิ้งแล้ว เอาเหลือแต่ตับ นี่ครับ หนูย่างครับ แซ่บๆครับ FC ทุกคน ครับ สีสันน่าทานมากครับ เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินครับ นี่ก็9 โมงกว่าแล้วเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยก็จะทำภารกิจเสร็จ แค่นี้แหละครับ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆดักหนู ใส่มองดักตะข่ายเนาะ ปลาก็ชำแหละถอดเกล็ดแล้วก็ เก็บไว้ ทำกับข้าวมื้อต่อไปเนาะ สวัสดีครับ พริกขี้หนูสวน